คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม ใครที่กำลังมองหาที่เล่นเกมแบบชัวร์ๆนะครับ แอดไลน์มาได้เลยที่ @789g หรือให้เพื่อนๆกดหยุด เพื่อสแกน QR code จากตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาในหน้าไลน์แล้วสามารถสมัครสมาชิกได้ทันที มีทีมงานดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ที่สำคัญมีโปรโมชั่นดีๆทุกวัน มีกิจกรรมแจกทุกสัปดาห์ ไม่ว่าจะสมาชิกใหม่หรือสมาชิกเก่าก็กดรับโปรโมชั่นได้ทุกวันนะครับ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมเฮียปั๊กพารวยเราก็อยู่กันในเว็บ UFA 789 Go กันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปลุย ganesha กันนะครับ มาวันนี้เราก็อยู่กันที่ทุน 500 นะเพื่อนๆ เราปรับ bet ก่อน ไปเรื่องที่ bet 15 บาทกันนะครับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราจะ ไล่ไปเรื่อยๆครับ มาดู ไม้แรกเลย เฮ้ย อ้าว โอ้โห มาถึงก็เข้าก่อนเลยนะเพื่อนๆ135 บาท เฮ้ย โอ้โห มาถึงรับน้องเลย สวย โอ้โหคิวมา สวยครับ น่าเสียดาย เฮ้ย มาว่ะวันนี้เพื่อนๆ เพราะช่วงนี้เล่นเกมอะไรมันก็แข่งทุกเกมเลยครับ กินยาก พริกแกง ใช่ปะวะ เรียกถูกปะวะเขาเรียกอะไรขมิ้น เขา <laughs> น่าจะเรียกขมิ้นนะเพื่อน สวย มา ขอแบบนี้ยาวๆ ถ้าได้แบบ ไม้แรกสักรอบนึงนะครับ แม่งเริ่มกินเราคืนแล้ว อ้าว ซึมเฉย มึงเอาแต่ตัวถูกอะ เฮ้ยโอ้โห scatter มา เปล่าโอ้โห ไม่มาว่ะ ออกแต่ตัวถูกอ่ะ ขอตัวแพงๆหน่อยเพื่อน อะไรนะขมิ้นอ่ะ <laughs> เฮ้ยเงียบว่ะเฮ้ย scatter มาโอ้โหมึงเลื่อนหายไปเฉย ดูแถวนี้ มาโอ้ โหมาอีกแล้วนะเพื่อนเคเต็มหน้าครับผม มา400 บาท หวานนะครับ แม่ถ้าได้แล้วเต็มหน้าตรงนี้หมดนะครับเรียบร้อยครับวันนี้ ได้เลิกแน่นอน เฮ้ยมาเปล่า scatter โอ้ยไม่มาว่ะ scatter ออกอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้ลุ้นนะครับ โอ้โหคิงเอ้ยเค เออมา เออสวย อยากได้แบบผู้หญิงเต็มหน้าตรงนี้เลยเรียบร้อย scatter มาเปล่า มาเปล่าโอ้ไม่มาแถวสุดท้ายเป็นไง โอ้โหเลื่อนหายไปแล้ว เรียบร้อยไม่มาครับเพื่อนๆขมิ้น โอ้ยอย่างเงียบไป ไม่เงียบไม่เงียบยาวเลยเดี๋ยวเพิ่มไปก่อนนะครับเพื่อนเป็น21 บาทนะครับ เทียน เฮ้ยไม่เงียบยาวหรอเพื่อนเฮ้ยสวย ได้มาเมื่อกี้มันจะกินเราคืนไปหมดอีกแล้วนะเพื่อนเราจะเท่าทุนอีกแล้ว เฮ้ เดี๋ยวขออนุญาตกด auto สัก10 ทีนะเพื่อน ดูมันจะเข้าให้เราป่ะ เฮ้ยโอ้โหมาอีกแล้วเพื่อนๆมาอีกแล้วครับ285 บาท เออสวย สวย เฮ้ย scatter มาเปล่า มาเปล่า โอ้ยไม่มาว่ะ ขอแถวนี้ มาหน่อยเถอะโอ้โห มึงออกมาล้อหลอกกูหลายรอบแล้วนะ เดี๋ยวรอสัก10 ทีเทอร์โบไปเลย ไป เขาบอกเนี่ยโอ้โห ไอ้7หมุน เข้าตัวถูกว่ะ โอ้โหยาวเลยทีนี้ อ้าว ยาวเลยมึง โอ้เรียบร้อยครับเพื่อนๆกูปิดเลยเทอร์โบนะ อีกสัก10 ทีไป แม่งเปิดเทอร์โบไม่ได้ลุ้นเลย อ้าวเงียบยาวเลยทีนี้ เอ้ยยังไงวะ เออค่อยยังชั่วหน่อย เฮ้ยโอ้โหดูดอกไม้นี่ เอ้ย น่าจะได้ โอ้ดูดิ เฮ้ยมันเริ่มมาแบบ เริ่มมาโชว์เราแบบ ให้เราแบบ ได้ลุ้นได้ตื่นเต้นอะ แบบเต็มหน้าเพิ่มเบ็ดแม่งเลย โอ้โหดูดิ มาเหอะมาเหอะต้องมาเอ้ยเออ กว่าจะมาได้ หลอกกูหลายทีละ ไปครับ12หมุนนะเพื่อนๆเรามาดูกันเบ็ด30โอ้โห เออสวย ขอวายตัว เออมา วายมาอีก เออนั่นแหละ คูณ4แล้ว โอ้โหวายมา2ตัวว่ะสวย คูณ6แล้วครับเพื่อนๆ อยากได้คูณ20อ่ะ มาปะ คูณ6เองว่ะเหลือ5หมุน ออกไอ้นี่มามันก็ได้ออกแต่ตัวคูณเออ โอ้ คูณ8แล้วเหลือ2หมุนนะเพื่อนๆ2หมุนสุดท้าย รางวัลก้อนโตมาแล้ว คูณ8แล้ว โอ้โหเรียบร้อยเพื่อน สวย แม่งคูณ8ยาวๆคูณ10ไม่คูณ10ไม่ทันละ ไปแล้วเราก็ได้มา 1,480 บาทแล้วเพื่อนๆโอ้โหวันนี้ใจชื้นหน่อยบวกมาเท่าไหร่แล้ววะเกือบ 1,200 แล้วครับเดี๋ยวผม หมุนเลยครับ5 ทีเลิกแล้ว วันนี้เราก็ได้กำไรมา เกินคาดนะครับตอนแรกมา500กับกะจะได้แล้ว500ออกอะ ได้เกินมา203โอ้โหเงียบหมดเลย โอ้โห4 5 ไม้150 บาทเงียบกิ๊บ โห โอเคครับเพื่อนๆเราวันนี้เราก็ ทุน500ได้มา 1,000 นะครับเพื่อนๆเราก็ผมบอกมาพอสมควรแล้วผมกะมาเล่นได้แค่เท่าตัวนะครับ500ผมก็เลิกครับเพื่อนๆวันนี้แต่ เรามาได้โบนัสกันก่อนนะครับก็ได้มา 1,000 บาทนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆขอบคุณมากครับ